ร่วมถกร่วมซักโดย Isuzu Mu X
อ้าวกลับมาในช่วงนี้นะครับก็เป็นคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะที่ถามมานะนอกเหนือจากที่ท่าน
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาโอ้ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เวลาดึกเนี่ยคนก็ยังส่งความเห็น เอส เอ็ม เอสเนี่ยเยอะคึกคักเหมือนเดิมนะมาที่
เยอะ
Facebook ที่มีคนฝากคำถามมา Facebook ยิ่งถก กนกซักนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์และคุณกนกนะครับ หนูติดตามชมรายการนี้มานานได้ดูตอนเย็นนะฮะได้ดูโทษนะได้ดูตอนเย็บผ้า
อ๋อตอนฮะ
ตอนเย็บผ้า
ดูตอนเย็บผ้า
เออออกแสดงมีอาชีพเย็บผ้า
ค่ะค่ะ
ชอบที่อาจารย์ตอบคำถามแบบตรงๆจนวันนี้หนูขอระบายความรู้สึกและขอถามอาจารย์ไปด้วย
ค่ะ
คือขอคือพอเข้าช่วงท้ายปีซึ่งเป็นช่วงที่ ทุกคนมีความสุขแต่หนูจะไม่มีความสุขเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะเป็นคนเย็บผ้าเงินมีใช้ไปวันๆไม่มีกำลังไปฉลองอะไรกับใคร
ค่ะ
อย่างดีก็แค่นั่งคุยกันกับคนในชุมชนแต่หลังปีใหม่นี่เจ็บกว่าเพราะเป็นวันเด็กเด็กวันเด็กกำลังจะมาถึงแล้วลูกชายของหนูอายุแปดขวบอยากจะไปเที่ยวแบบคนอื่นอยากออกไปนอกชุมชนบ้างเพราะที่นี่มีแค่แจกขนมแจกลูกโป่งก็เท่านั้นหนูอยากจะพาลูกไปมากแต่ไม่มีเงินพอจะไปซื้อนู่นซื้อนี่ให้ลูกเด็กมันเห็นของเล่นก็อยากได้ตามคนอื่นก็เป็นธรรมดาไม่ซื้อให้ก็กลัวลูกอายคนอื่นหนูเลย พาลูกไปเที่ยววันเด็กที่อื่นหนูทำถูกหรือเปล่าคะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช้ Facebook หนูหนูฝากลูกค้าหนูมาเขียนให้น่าจะถึงเร็วดีอ๋อ คือคือ Facebook คนอื่นฝากคำถามมานะฮะแล้วก็อาจารย์พรุ่งนี้เป็นวันเด็กแล้วด้วยนี่ก็จะพาลูก
อืม
ไปเที่ยววันเด็กที่อื่นเพราะว่าถ้าอยู่ในชุมชนเนี่ยก็มีแค่แจกลูกโป่งแจกอะไร
เดียนซึมเลยอ่ะ พอเห็นคุณแม่เขียนมาแบบนี้เดียนคิดถึงคุณแม่ของเดียนเลย
อะไร ทำไมคิดถึงว่า
บ้านเดียนไม่ใช่คนร่ำรวยค่ะคุณกนก
ตอนที่อาจารย์เด็กๆ
คุณแม่ของเดียนตัดยางหูรองเท้าแตะอะค่ะ
อ๋อโอ้โห
เยอะมากร้อยสี่สิบสี่ข้าง
เออ
ได้สิบสลึงมันช่างลำบากมากเลยกว่าจะได้เงินที่ซื้อก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้ชามหนึ่งข้างบ้านเดียนซื้อโทรทัศน์ตอนนั้นมีช่องสี่บางขุนพรหม
โอ้โห
เดียนไปเกาะหน้าต่างบ้านเขาแล้วเดียนวิ่งกลับมาบ้านร้องไห้อะ
อืมอืมอืม
แม่บ้านนั้นมีโทรทัศน์เราอยากด
อืมอืมู อืม
นี่จำแบบ
แล้ววันเด็กอาจารย์วันเด็ก
แล้วแม่ก็ซื้อโทรทัศน์ผ่อนส่งให้พวกเราได้ดูด้วยความลำบากลำบน
มาเห็นไหมโอ้โห
วันเด็กแม่ก็พาไปค่ะเท่าที่แม่ทำได้อยากจะบอกคุณลูกๆทุกคนนะคะในหัวอกและจิตใจของแม่ทุกคนอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค่ะแต่ว่าแม่ทำได้แค่ไหนลูกๆต้องเข้าใจแม่นะคะอย่าเอาแม่ตัวเองไปเปรียบกับแม่คนอื่นแล้วว่าแม่คนอื่นเลิศเลอ
อืม แต่
มีเงินทำทุกอย่างให้กับลูกได้แต่แม่เราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นแม่ของเราจึงเป็นแม่ที่ไม่ดีและแม่ที่ไม่สมบูรณ์ลูกๆทุกคนอย่าคิดแบบนั้นและเดียนให้กำลังใจคุณแม่ที่เขียนจดหมายมาอย่างนี้นะคะว่าคุณไม่ต้องไปห่วงกับการซื้อโน่นซื้อนี่หรือเป็นหรือหาของขวัญให้ลูกค่ะ
อืมอืม อืม
สิ่งที่เป็นของขวัญให้กับชีวิตของลูกได้ดีที่สุดคือความรักที่บริสุทธิ์ใจของคุณที่ให้กับลูกค่ะนั่นคือของขวัญของชีวิตลูกคุณแล้วคุณไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นนะคะเชื่อดิฉันค่ะสมมติของขวัญอะปีวันเด็กลูกอยากได้เฮลิคอปเตอร์อยากได้โน่นอยากได้นี่แต่เดียนนั่งทำขนมเค้กสุดชีวิตเลยเดียนเขียนรักหนูนะกนกหลานรักอาป้ามาแล้วลูกของขวัญวันเด็กลูกมาหอมป้าหอมทีหนึ่งลูกป้าทำเค้กมาอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า อืม อ่า แล้วก็เอาเค้กให้เออ
อ่า พูดเสียงไม่เอาไม่อยากได้
ฮะ
พูดเส
<laughs> อยากได้เลย
ไม่เอาไม่ชอบหนูอยากเอาเฮลิคอปเตอร์พูดเส
เออขนมเค้กเหรอผมอยากได้เฮลิคอปเตอร์อะ
เดี๋ยวป้าจะเอาเค้กตบหน้าเลยอีเด็กไม่รักดีผู้ใหญ่เขาให้ของยังจะเลือกอีก
คือเอาเป็นว่าเอาแบบมีมีของให้เขา
เออ
ใช่ไหมมีของให้เขาคือควรจะมีของให้เขาใช่ไหมอาจารย์
เดียนมีความรู้สึกว่าถ้าแม่กับพ่อไม่มีปัญญาหาของที่มีมูลค่าได้เดียนอยากให้ลูกเห็นของขวัญจากพ่อจากแม่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความตั้งใจและความเพียรพยายามค่ะ
อืม อืม
หาอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณตั้งใจถ้าเป็นเดียนนะคะเดียนจะหาเสื้อผ้าหรือกางเกงตัวเก่าๆที่เขาเคยชอบมันขาดแล้วเดียนจะเอามาปะเดียนจะเอามาเย็บแล้วเดียนจะรีดใหม่แล้วเดียนจะหาตุ๊กตาหรืออะไรมาแปะตัวหนึ่งเย็บให้มันดูดีคือเอามาโมใหม่เลยคุณอย่าเอาตัวคุณเองไปเปรียบกับแม่ของคนอื่นแล้วคุณก็ต้องทำตัวให้ยิ่งใหญ่เหมือนแม่ของคนอื่นเดียนอยากให้คุณแข่งขันกันมีความรักให้กับลูกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมากกว่าค่ะ
อ่า พรุ่งนี้วันเด็กอาจารย์เราก็เตือนบรรดาคุณพ่อคุณแม่ที่จะพาลูกหลานไปเที่ยว
ฉันฉันจะไปฉันจะไปนั่งรถถัง
<laughs> ย้อนย้อนนะฮะ
แล้วฉันจะไปนั่งเก้าอี้นายก
ถ้าเกิดไปในที่ที่แบบโอ้โหเด็กเป็นร้อยๆเป็นพันๆเนี่ยก็มีมีชื่อที่อยู่มีเบอร์โทรศัพท์ติดเอาไว้ด้วยนะฮะระวังหลงนะฮะ
พาลูกไปเที่ยวก็ปลูกฝังนะคะค่านิยมของความเป็นเด็กไทยที่ดี
อ่า
จะได้เป็นประโยชน์กับสังคมในอนาคตนะ
ใช่
ไม่ต้องฟุ้งเฟ้อไม่ต้องฟุ่มเฟือยค่ะพอกินพอใช้แต่เรามีความสุขเดียนคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรสอนลูกค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปถามแม่ก่อนเดียนแม่เดียนอายุเยอะแล้วจะพาเดียนไปเที่ยวไหวหรือเปล่า
ไปเที่ยวกัน
ละทำเนียบอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะได้ครบองค์นะย้อนสมัยวันเด็ก
ใช่ค่ะเดียนคิดว่าการเปิดเก้าอี้ทำเนียบให้นั่งดีค่ะเด็กจะได้อยากเป็นใหญ่เป็นโตอยากเป็นนายกที่ดีของสังคมไทยเรากำลังต้องการผู้นำดีในอนาคตใช่ไหมคะเดียนจะไปนั่งค่ะ
อืม อ่า ไปนู่นเลยไปผู้นำแล้วลาไปก่อนนะท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
เออจริงค่ะค่ะ สวัสดีค่ะสุขสันต์วันเด็กนะลูกอ่า
บ๊ายบาย